EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้ว วันนี้ลินจะมารีวิว การเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศดีจริงไหมลินมาที่ทั้งหมด 10 สัปดาห์ค่ะ 5 สัปดาห์แรกเป็นการเรียน General English ก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานอาจารย์จะปู basic ให้ แล้วก็ 5 สัปดาห์หลังเรียนลงเรียนเป็น IELTS ค่ะจะบอกว่าปัญหาที่พบตอนแรกคือ แม้เราจะได้ภาษาอังกฤษระดับหนึ่งนะ แต่เรามาพูดกับอาจารย์ต่างชาติ อาจารย์ที่นี่มีทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์สวิตเซอร์แลนด์ หรือว่า British แต่อาจารย์ต้องฮะ เราพูดไปปุ๊บอาจารย์ต้องฮะแต่ว่าจะบอกว่าพอจบคอร์สอะไม่มีปัญหานี้แล้วนะ คืออาจารย์จะฟังเราง่ายขึ้นหรือเราพูดได้ดีขึ้นมากกว่า เห็นว่า communication ของเราดีขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้แค่ฝึกกับที่อาจารย์นะคะ ในห้องเรียนเราต้องพูดตอบเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นอยู่แล้วเป็นกฎใช่ไหม แต่ว่ากับเพื่อนแม้จะไปข้างนอก เรามีแก๊งเพื่อนเป็น family กันเลย ทุกคนมาจากต่างประเทศหมด มีเกาหลี ชิลี โคลัมเบีย ญี่ปุ่น ซึ่งเราก็ต้องสื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษเท่านั้น คนไทยก็มีบ้าง ใช่ แต่ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นอยู่ดี อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เรามาได้ที่นี่ก็คือ vocabulary เพราะว่าปกติถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเราเชี่ยวชาญในภาษาที่เราใช้ในทุกๆวันนะ แต่กลับกลายเป็นว่า general English อะเรากลับนึกศัพท์ไม่ออก ว่าเอ๊ะเราจะพูดประโยคนี้กับเพื่อนเราจะควรพูดว่าอะไร แต่ว่าถ้ามาที่นี่แล้วอะเราจะได้ไอเดียมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ในทุกๆวันแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งที่อยากแชร์มากๆ ว่าภาษาของเรามันดีขึ้นแค่ไหน คือการที่เราไปซิดนีย์แล้วเครื่องบิน delay ซึ่งมีพายุข้างนอก การประกาศของเขาคือการประกาศผ่านลำโพง ซึ่งถ้าเราไม่สามารถฟังในสำเนียง Aussie ที่ประกาศอยู่ที่ลำโพงได้อะเราจะไม่สามารถเดินตาม gate ที่เขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆถึง 3 รอบได้เลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเออ listening เราดีขึ้นนะ นอกจากเราจะ practice ในห้องเรียนแล้วอะการไปข้างนอกหรือการมาใช้ชีวิตจริงๆอะมันช่วยจริงๆนะ อย่างที่อาจารย์ของลินเคยบอกคืออาจารย์วินดี้เคยบอกว่าการ get immersion อะมันสำคัญมาก แล้วมันทำให้ภาษาอังกฤษของเราพัฒนารวดเร็วมากแม้จะแค่ 10 สัปดาห์วันนี้ลินตั้งใจจะพาทุกคนไปพบกับพี่ๆ EduYoung ด้วย เพื่อใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวลินจะช่วยถามให้ แล้วก็อยากจะแชร์เทคนิคในเรื่องของการเรียนภาษาที่นอกจากเรียนในห้องเรียนแล้ว คุยกับเพื่อนแล้ว เราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้อีกในออสเตรเลียนี้นะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ
Come up to level 2 to the end room for a start in about 5 minutes.
ที่แรกที่แนะนำสำหรับคนอยากฝึก speaking คือ conversation class ค่ะที่ห้องสมุด ใครๆก็สามารถไปได้ค่ะ ไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า ช่วงเดือนสิงหาคม Brisbane จะมีอีเวนต์พอดีค่ะ เรียกว่า Ekka การไปงานนี้จะได้เรียนทั้งในเรื่องของคำศัพท์ และได้ฝึก listening ด้วยค่ะ ไปชมกัน
Let's give them a big, big loud voices, Queensland.
Oh my God.
5,
4,
Three, two, one, go! คือกิจกรรมของเมืองนี้ค่ะ คือ Brisbane City Hall Tour กิจกรรมนี้เราสามารถ book ได้ผ่าน www.eventbrite.com แล้ว follow by Brisbane Council เขาจะมีกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเรื่องของการชมพิพิธภัณฑ์
And kauri pines.
หรือการมีไกด์ทัวร์พาเดินชมสวน
Mostly all here.
ซึ่งเราจะได้ฝึกภาษาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
The ones with the signs on the trees were planted in 1925. The ones with the signs on the
มากับ EduYoung ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ พี่ๆดูแลเราอยู่ อันนี้ก็เป็นปาร์ตี้ที่ EduYoung จัดเลี้ยงขึ้นมาค่ะ วันนี้จะพามาดูว่า EduYoung Brisbane อยู่ที่ไหน นี่เลย Queen Street Mall มีใครเห็นป้ายหรือยัง นี่ EduYoung Brisbane เราเข้าไปประตูนี้กัน วันนี้เรามาเจอกับพี่แซมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แซมมี่ EduYoung Brisbane ค่ะ
จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาในออสเตรเลีย พี่แซมมี่ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า ถ้าเราจะมาเรียนที่นี่เรามีเรียนอะไรบ้าง
ได้เลยค่ะ คอร์สยอดฮิตก่อนเนาะ ก็จะเป็นคอร์สพัฒนาภาษานะคะ ที่ออสเตรเลียก็มีคอร์สพัฒนาภาษาในหลากหลาย รูปแบบแล้วแต่ความต้องการของนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาษาพัฒนาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รวมไปจนถึงการเตรียมการทำข้อสอบ เช่นข้อสอบ IELTS หรือว่าการเรียน English for Academic Purpose หรือว่าการเรียนเพื่อต่อยอดไปเรียนในระดับปริญญาหรือระดับที่สูงขึ้นค่ะ
อืมอันนี้ก็คือพัฒนาภาษาอังกฤษให้เราดีขึ้น
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นยังไงนะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็จะเรียกว่า vocational education นะคะ หรือว่าการเรียนสายวิชาชีพค่ะ ที่นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ certificate 1 ไปจนถึง certificate 4 เลยนะคะ ส่วนคอร์ส diploma ค่ะ ก็ยังอยู่ในโซนของ vocational course เหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอะค่ะ คอร์ส certificate ก็เหมือนการเรียนปวช ที่ไทยเนาะ ส่วน diploma เหมือนการเรียนปวส หรืออนุปริญญาค่ะ แต่ว่าเพียงแค่ระยะเวลาในการเรียนที่ออสเตรเลียอาจจะสั้นกว่า ก็คือ diploma จะเริ่มตั้งแต่ 1 ปีไปจนถึง 2 ปีค่ะ ส่วนในสายvocational หรือสายcertificate diploma นะคะ ที่ไทยก็ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนสายวิชาชีพอะค่ะสำหรับคนที่สนใจจะเรียนสายวิชาชีพต่างๆ ที่นี่ก็จะมีตั้งแต่การเรียนสาย business การเรียนเป็น carpentry หรือว่าช่างไม้ มีทั้งเรียน construction หรือว่าเกี่ยวกับการก่อสร้าง รวมไปจนถึงช่างยนต์ก็มีค่ะช่างเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าการเรียนเป็นเชฟก็มีด้วย น้องๆที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยพูดกันตรงว่ามาด้วยวีซ่านักเรียน ทีเนี้ยคอร์สที่น้องๆเรียนนะคะ ถ้าเป็นสายอาชีพที่ต้องการในออสเตรเลีย ก็จะมีวีซ่าหลาย ๆ ประเภทนะคะ ที่น้องๆสามารถ apply เพื่อขอเป็นพลเมืองถาวรได้ ในส่วนนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีนักเรียนไทยที่ย้ายถิ่นฐานด้วยอาชีพเชฟคือการทำอาหาร หรือการย้ายถิ่นฐานด้วยอาชีพพยาบาลก็คือมาเรียนพยาบาลแล้วก็ apply เป็น PR ด้วยสายอาชีพพยาบาลนะคะ แต่ในส่วนของเรื่องของรายละเอียดนะคะอันนี้แนะนำให้ปรึกษา migration agent เนาะซึ่งทาง EduYoung ของเราอะค่ะ ก็มี migration agent คอยวางแผนตั้งแต่เรื่องของการเรียนไปจนถึงการเป็นพลเมืองถาวรที่ออสเตรเลียด้วย